สวัสดีค่ะ มาในเวลา เอ่อประมาณนี้ <laughs> วันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ โอเค วันนี้วันอาทิตย์แล้ว วันนี้พามา ตัดคล้านะคะ ตัวนี้ เพื่อมาขยายพันธุ์นะคะ คือน้องก็เต็มกระถางแล้ว แล้วก็รากก็เป็นแบบนี้ แล้วก็แอะออก กิ่งก้านเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยว่าจะตัด มาเริ่มขยายพันธุ์ใหม่ ในนี้นะคะก็คือตัดมาแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดู อืม นี่ตัดมาจากต้นนี้เลย ตรงนี้ วิธีการขยายพันธุ์พวกคล้า เราสามารถที่จะแช่น้ำไว้โดยหาแก้ว แล้วก็จุ่มลงไป ให้เอ่อก้านนะคะ ลำต้นเขาอะจุ่มเข้าไปในน้ำแล้วก็ตั้งไว้รอเวลา แบบนี้ก็ใช้ได้ รอให้รากแตกออกมาก่อนแล้วค่อยลงวัสดุปลูกพวกเอ่อ จะเป็นดินก็ได้เป็นขุยก็ได้หรือจะเป็นมะพร้าวสับก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาเลยอ่ะเลี้ยงแบบนี้ยาวๆก็ได้ค่ะ แต่น้องอาจจะไม่ค่อยสวยงามเราอาจจะต้องเติมปุ๋ยปุ๋ยน้ำใส่ลงไปนะคะถ้าเลี้ยงในน้ำ อ่าทีนี้พอตัดแล้วนะคะก็จะแช่น้ำไว้ก่อนเพื่อไม่ให้น้องแบบโทรม น้ำนี้เอ่อใครมีจะใส่ บี วัน ก็ใส่จะใส่ เอ่อตัวเรียกว่าอะไรนะ เอช บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูก่อนนะคะอ่าใช่ใช่ เอช บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ใส่ไป คือแบบเยินมากแล้ว มีอะไรก็ใส่ไปนะคะ เพื่อให้น้องเอ่อเหมือน ชุ่มชื้นแฮปปี้ก่อนหรือใครมีอะไรนะพวกเครื่องดื่มชูกำลังที่เขาใส่ใส่กันก็ใส่นิดเดียวนะคะเพราะพวกนั้นมันจะแบบมีหวานๆเนาะใส่แค่นิดเดียวลงไปแบบครึ่งฝา แล้วก็น้ำเยอะหน่อยก็ประมาณนั้นค่ะไว้แช่ไว้ก่อนอาทีนี้วันนี้จะมาขยายพันธุ์คล้า ตัวนี้คือกระต่ายกระต่ายชมจันทร์ค่ะ น้องสวย ปกติกระต่ายชมจันทร์ก็จะไม่มีขีดเหลืองๆแบบนี้นะคะเป็นสะเก็ดสะเก็ดหรือว่าด่างปื้นๆแบบนี้น้องก็จะเป็นแบบแค่สีเขียวแบบเป็นพื้นใบแล้วก็มีสีดำๆตรงนี้เนาะอ่าแต่ว่าพอตัวนี้มันเป็นกระต่ายชมจันทร์ด่างมันก็จะมีสีเหลืองๆเป็นเป็นแบบตัวเป็นความด่างของเขานี่ค่ะแบบนี้อ่า วันนี้จะมาขยายพันธุ์ด้วยการใช้ Sphagnum Moss สวัสดีค่ะครูป้อมวิดีโอมันนี่ อ่าแม่แม่ป้อมคะ ลูกก็ทำงานของลูกอยู่นะคะ คือจัดของอยู่นะคะ ตอนนี้ถือว่าโอเคดีแล้ว ลูกก็เลยมาไลฟ์นะคะ <laughs> เอาวันนี้จะใช้เป็น sphagnum moss นะคะ นี่ ขอพูดถึง sphagnum ก่อนนะคะอ่า sphagnum เนี่ยถ้าถ้าเป็นเอ่อของของจีนนะคะ จะค่อนข้างมีเศษเยอะของจีนของลาวอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนบ้านนะ จะมีเอ่อเศษพวกใบไม้เอ่อกิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ ให้ล้างแล้วก็เอ่อเอาพวกเศษพวกนั้นออกให้ดีๆนะคะ ล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็แช่ด้วยเบตาดีนก็ได้หรือว่ายากันเชื้อราก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเนาะใช้เบตาดีนก็ได้ แต่ว่าเอ่ออาจจะแบบคุมพวกราหรืออะไรเงี้ยได้ไม่ค่อยดีเท่ายากันเชื้อราที่เป็นเคมี แต่ว่ามันก็เหมือนปลอดภัยกว่าอ่ะโอเค วิธีการง่ายมากเลย วิธีนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับไม้ทุกชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย ได้ยินได้ยินได้ยินชัดเนอะ โอเค เดี๋ยวนะคะ หาก่อนกระถาง นี้ใช้กระถางสามนิ้วนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้เนี่ย ใช้กระถางเล็กก่อนนะคะ ไม่ต้องใช้กระถางใหญ่ ค่อยๆขยับขยายไปให้เขามีรากก่อนค่อยเพิ่มขนาดไซส์กระถาง เอ่อยกตัวอย่างเช่น รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันก็ใหญ่เนอะแต่จะไปใส่กระถางแปดไปเลยในการขยายพันธุ์ก็ก็เกินความจำเป็น เพราะว่าน้องไม่ได้มีรากเลย เราก็แค่ใช้กระถางสามก็เต็มที่แล้วนะคะ ในการขยายพันธุ์ วิธีการสุดง่าย วันนี้นะคะเรามีเนี่ยค่ะ เม็ด เม็ดมวลเอ้ยเม็ดดินเผามวลเบานะ อ่า popper ค่ะยี่ห้อ popper เนี่ยค่ะ มันจะมีหลายไซส์มาก เลือกเอาตามขนาดไซส์รูกระถาง <laughs> คืออย่างเงี้ยกระถางเนี้ยถ้าเราใช้ไซส์เล็ก มันก็จะทะลุหลวมลงไป ก็ใช้ เอ่อใหญ่หน่อยเห็นไหมคะ ขนาดใหญ่ไอ้รูตรงเนี้ยยังยังมีเลย ยังหลุดออกมาได้ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็เป็นหินภูเขาไฟหรือถ่านหุงต้ม จริงๆมีทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวจะเอาถ่านหุงต้มให้ดู ถ่านหุงต้ม เอาแบบที่เขาขายแบบถุงละแบบสี่สิบห้าสิบบาทนะ ไม่เอาไม่เอาถ่านอัดแข็งนะ นี่แบบนี้ค่ะ แบบนี้ถ่านหุงต้มที่เรากินชาบูแล้วค่ะ ใช้อันนี้ได้ลองลองก้นกระถางหรือลองในถาดดำๆแบบแบบนั้นเห็นไหมคะ อ่า แต่ก่อนใช้แนะนำให้เอาถาดเนี่ยแช่น้ำก่อน มันจะดังป๊อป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 ป๊อเหมือนน้ำอ่ะมันเข้าไปในถาดนะคะ ให้เขาแบบว่าได้ชื้นก่อนเนาะ เอ่อแล้วน้องก็ก็จะเย็น ข้อดีของถ่านก็คือ น้องอาจจะเย็นนะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำเลย มันก็เหมือนพวกหินภูเขาไฟหรือเม็ดดินเผามวลเบานั่นแหละค่ะอ่าเหมือนกันเลย ทีนี้ขออนุญาตใช้หนึ่งอันแล้วกัน เพราะว่ามันจะ มีก้นที่ รูมันเป็นแบบรูรู รูใหญ่ๆอ่า เนี่ยค่ะก็จะลองด้วย ดินเผา มวลเบาแบบนี้ เสร็จแล้ววิธีก็ง่ายมาก โดยการที่เอาสแฟกนัมมอส บางคนเอาสแฟกนัมผสมกับหินเบอร์เล็กหรือเอา อุ้ย ตรวจการบ้านโอเคค่ะตรวจการบ้าน เอาเนี่ยนะคะสแฟกนัมเนี่ยบางคนก็ใช้สแฟกล้วนบางคนก็ใช้สแฟกผสมกับเอ่อ เพอร์ไลท์เพอร์ไลท์เป็นยังไงเพอร์ไลท์คือเม็ดขาวๆที่บางคนก็ถามว่าสีขาวๆคืออะไรไฟไฟไม่ได้มีอ่ะเป็นประมาณนี้ค่ะเพอร์ไลท์ อันนี้เพอร์ไลท์ก็มีหลายขนาดเหมือนกันนะคะมีสองถึงสี่มิลสี่ถึงหกมิลหกถึงแปดมิลนะคะเลือกตาม ต้นไม้ถ้าเป็นแคคตัสก็มันอาจจะต้องใช้เบอร์เล็กนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไม้ใบไม้ประดับแบบนี้ใช้หกถึงแปดมิลกำลังโอเคนะคะบางคนก็ใช้ผสมนะไม่ใช้ผสมก็ได้แต่เทคนิคไม่ใช่เทคนิคสิเรียกว่าอะไรอะ สิ่งสำคัญคือไม่ใช่แบบว่าเอามาจากน้ำปุ๊บแล้วก็เอาต้นไม้ใส่เลยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะเนี้ยมันอุ้มน้ำมากเลยอะมันเหมือนมันมันอุ้มสุดๆกลายเป็นว่าแทนที่จะรากจะออกนะคะกลายเป็นลำต้นเนี่ย จะเน่าหมดเลยวิธีการคือบีบเนี่ยบีบมันมันอมน้ำมากเหมือนฟองน้ำอะค่ะอ่าเหมือนฟองน้ำเลย ก็บีบประมาณนี้ให้รู้สึกว่ามันชื้นๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยมันก็ยังจะมีแบบนี้ ให้แบบรู้สึกว่าเออชื้นๆหน่อยแล้วก็ เอามาหุ้มตรงที่เป็นตรงตาม ข้อค่ะเดี๋ยวรากก็จะออก ก็หุ้มอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ไปในกระถางเมื่อกี้ หรือใครอยากจะใช้ขุยล้วนก็ได้นะคะได้หมด เอาตามสะดวกเลยนี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะง่ายมากวิธีนี้ใช้ได้กับไม้ใบทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมอนสเตอร่า ฟิโลได้หมดนะคะอันนี้แบบง่ายๆสำหรับใครไม่มีวัสดุเยอะนะคะอยู่ระเบียงคอนโดอะไรแบบเนี้ย เนี่ยระเบียงคอนโดจริงๆให้ดู ไม่มีพื้นที่นะคะอันนี้คือ เป็นเฉพาะกิจที่ต้องมาอยู่ที่ระเบียงเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถที่จะมีวัสดุอุปกรณ์ได้เยอะมากนักนะคะเป็นอะไรที่จำกัดถ้าใครอยู่คอนโดแนะนำเลยใช้สแฟกนัมก็พอแล้วก็ขยายพันธุ์ได้หรือแค่แก้วและน้ำเปล่าก็สามารถขยายพันธุ์ไม้เกือบทุกชนิดได้หมดเลยแม้แต่อโลก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะอ่าถึงเราจะอยู่ในพื้นที่จำกัดเราก็จะ ต้องขยายพันธุ์ต้นไม้และเลี้ยงต้นไม้ต่อไปนะคะการที่ไม่มีต้นไม้มันทำให้จิตใจห่อเหี่ยวมากเลย โอเค นี่เสร็จแล้ว แล้วเวลาที่เราจะเอาน้องไปวางนะคะ ไม่เอาน้องวางแบบกลางแดดโจ่งแจ้งไม่เอานะคะ เพราะว่าน้องยังไม่มีรากเนาะ ก็เอาไว้ที่แบบข้างใต้โต๊ะ ไม้ใต้โต๊ะอะค่ะ แบบนี้อย่างนี้นี่ไม้ใต้โต๊ะ อันนี้คือไม้บนโต๊ะ โดนแสงโดนลมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นไม้ใต้โต๊ะก็คือไม้ที่แบบเราช้ำๆหรือว่าไม้ต้องการการดูแลหน่อยก็ไว้ใต้โต๊ะไปก่อนให้มีความชื้นนะคะ อ่าแล้วก็จะไฟก็จะไปไว้ตรงตรงฝั่งนู้นเนาะเป็นไม้ใต้โต๊ะ อ่ะประมาณนั้น นี่คือวิธีการขยายพันธุ์นะคะ คล้านะคะ นี่ง่ายๆเลย หรือจะจุ่มน้ำไว้ก็ได้เนี่ยนะคะ อ่ะทีนี้ขออัปเดตไม่ใช่อัปเดตเมื่อวานเพิ่งไปช้อปปิ้งมา เพราะว่าไม่มีเอ่อที่วางต้นไม้นะคะ นี่ ปกติแล้วตรงเนี้ยจะวางเป็นเอ่อถาดแบบนี้เนาะมันจะได้แค่สี่ถาด ใต้โต๊ะเนี้ยจะได้สี่ถาด แต่บังเอิญบังเอิญเมื่อวาน ไปเจอไอ้ถาดนี้ นะคะ นี่ มันเป็นถาดชั้นวางรองเท้า ถามว่าดีไหมมันดีสำหรับเอ่อ คนที่มีระเบียงจำกัดพื้นที่จำกัดใช้แบบนี้ แต่ว่าคุ้มไหมอันนี้ไม่รู้แล้วแต่บ้าน เพราะบางคนเขาอาจจะใช้แบบชั้นที่สูงกว่านี้ แต่เราไม่ต้องการชั้นที่สูง เพราะว่าลมมันแรง ลมแรงเกินไปถึงสูงกว่านี้ก็ไม่สามารถเอาต้นไม้ขึ้นได้ เพราะว่าเวลาไม้มันคลอนมันลมมันพัดทีไม้มันคลอนมาก เนี่ยค่ะ ข้างบนใส่ไม้สูงหน่อย ข้างล่างใส่ไม้เล็กแบบนี้ นี่เลี้ยงได้และและนี่มันเป็นแบบ สามารถใส่น้ำได้ด้วยไม่ต้องเปลืองถาด คือดีมากในในส่วนตัวคิดว่าแบบเนี้ย โอเคที่สุดแล้วสำหรับเจอมาและสองร้อยหกสิบบาทนะคะ ใส่ได้เยอะมาก ประหยัดไปได้พื้นที่ได้เยอะมาก อันนี้ถือว่าเป็นสามถาดกว่าๆได้ชุดหนึ่งนี้นะ ใส่ใส่ต้นไม้ ได้ประมาณสามถาดกว่าๆบวกตรงนี้อีกใส่ได้อีกสองถาด ก็เป็นตรงนี้ได้ตั้ง ห้าหกถาดแทนที่จะเป็นแค่สี่ถาดเอามาดู ตรงนี้เลี้ยงไม้แดดจ้ะ ไม้ที่ใส่แดดได้ โดนแดดได้ก็จะเป็นพวกอโล พวกนี้อยู่ได้ อันนี้กก เป็นกกกกด่างนะคะ ไม้น้ำนะคะ เติบโตได้หน่อใหม่มา พวกซิงโกเนียมอยู่แดดได้ก็อยู่ได้เลย ประหยัดพื้นที่ด้วยเพราะข้างล่างก็เลี้ยงไม้ที่แบบไม่ได้ต้องการแสงเยอะก็ได้หรือไม้พึ่งชำได้หมดเลย อ่า ประมาณนี้นะคะ ไปช้อปปิ้งกันที่ Global House นะคะ เอ่อหรือว่าเข้าเว็บไซต์ของ Global House เพื่อไปดูว่าสาขาไหนมีหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะไม่ได้มีทุกสาขา บางสาขาก็อาจจะไม่มีหรือมีน้อย โอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะกลับก่อนที่จะจากกันไป พามาดูเตย จริงๆแล้วเตยก็เป็นแบบไม้ทั่วไปเนอะ อ่ะ มาดูกันก่อน เตยไม่ใช่เตยประดับนะคะพวกนี้มันเป็นเตยเตยหอมอะเตยที่เราไว้ทำขนม นี่ ลักษณะก็คือหอมเลยเป็นเตยหอมเตยมันก็จะมีหลายแบบเนาะมันจะมีเตยประดับกับเตยทำขนมทำอาหารส่วนตัวนี้เป็นตัวด่างด่างเหลืองนะคะวิธีการขยายพันธุ์เตยอ่ะง่ายมากเลยนะคะคือตัดปุ๊บ เออแล้วเอาไปจุ่มน้ำรอรากออกก็ได้หรือว่าเลี้ยงให้มันโตแล้วก็ ค่อยตัดเลี้ยงให้มันโตมีรากแบบนี้แล้วค่อยตัดก็ได้อ่ะให้ดู เนี่ยถ้ารากแบบเนี้ยค่อยตัดตรงเนี้ยเหนือรากออกมา เอ้ยใต้รากแบบเนี้ยอันนี้ก็เอาไปชำส่วนข้างล่างตอข้างล่างเนี่ย มันเกิดอีกเพียบเลยถ้าตัดยอดแบบนี้ค่ะเนี่ยอันนี้คือเตย อันนี้คือเตยด่างขาวนะคะไอตอตัวนี้เตยด่างขาวเตยมีสองแบบนะคะด่างเหลืองกับด่างขาวเดี๋ยวเอาด่างขาวให้ดูด่างขาวว่าจะหายากกว่าด่างเหลืองนะคะ ด่างขาวหายากกว่า อ่ะ อันนี้คือด่างขาวเป็นเตยหอมด่างขาว แล้วก็เตยหอมด่างเหลืองนี่ สวยกันคนละแบบ โอเค มาถึง เวลานี้แล้วก็คือขายค่ะ เตยหอมด่างขาวเอ้ยด่างเหลืองไม่ขายด่างขาวนะขายด่างเหลืองก่อนเพราะว่าด่างขาวยังไม่ได้ทำจำนวนเลยทำไม่ไม่ได้ เพิ่งได้มาต้นเล็กๆแล้วก็เพิ่งเลี้ยงได้มาไม่เท่าไหร่ก็เพิ่งตัด ตัดยอดไปเลี้ยงเมื่อกี้ก็เพิ่งเพิ่งแตก แล้วค่อยเอามาแบ่งกันตอนทำจำนวนได้แล้วส่วนนี้ขายเตยด่างเหลืองนะคะนี่กระถางละสองร้อยเก้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบ อันนี้กระถางเล็กนะคะสองร้อยเก้าสิบ กระถางใหญ่สามร้อยห้าสิบ แน่ กระถางเนี้ยมันตัดได้แล้วแล้วข้างล่างมันก็จะแตกเป็นตอเล็กๆได้อีกต้นเล็กๆได้อีกเพียบเลยอันนี้สามร้อยห้าสิบนะ โอเคค่ะ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง มาแนะนำนี่เลยตัวนี้เป็นปุ๋ยจากญี่ปุ่นนะคะเป็นปุ๋ยญี่ปุ่นทำไมไม่โฟกัสนี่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 ตัวนี้ใช้ได้เอ่อ ทุกๆหกเดือนคือค่อยใส่อีกค่อยใส่ทีเป็นปุ๋ยเร่งรากนะคะอ่าใครสนใจทักไลน์ได้มาเลยทักไลน์มาเลยสูตรเร่งรากนะเป็นของญี่ปุ่นใส่กระถางสี่นิ้วใส่หนึ่งช้อนชาแปดนิ้วก็สองช้อนชา หกเดือนใส่ทีเร่งรากต้นไหนที่เรารู้สึกว่าโตช้าช้าอ่ารากออกช้ารากไม่ค่อยเยอะก็ใส่เร่งรากไปแต่ไม้ที่ชำก็อย่าเพิ่งใส่เนาะชำสักสองอาทิตย์ก่อนแล้วค่อยใส่ โอเค ไปก่อนนะคะใครสนใจไม้ต้นไหนก็ทักไลน์มาได้เลยไม่ว่าจะเป็นก้านส้มเอ่อดำด่างบุษราคำพิงคิงนะคะเออก็ไม้กระจุกกระจิกอะไรก็มีหมดลองทักไลน์มาถามกันได้นะคะไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ